ของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ต้องบอกเลยครับว่าบุญหนักศักย์ใหญ่จริงๆนะครับ ราชาโชคจริงๆนะครับ ในเดือนนี้ได้ไพ่สวยๆหลายใบนะครับ ไพ่ใบแรก The Star พระนางอุสานะครับ Hierophant Hermit หนึ่งเหรียญโชคลาภแล้วก็ไพ่สองถ้วยนะครับ เดือนนี้คนวันจันทร์นะครับ บอกเลยว่า บุญเก่าหนุนนำไพ่ The Star เป็นไพ่ที่เป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า แสงนำทางแก่ผู้ที่มืดมน เป็นไพ่เทวีแห่ง แสงเงินแสงทองยามรุ่งอรุณนะครับ ในความเชื่อเนี่ยนางจะมีบทบาทหลักคือขจัดความมืดมิดและก็สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเช่นฝันร้ายวิญญาณชั่วร้ายนะครับโดยประทานแสงสว่างยามเช้าเพื่อปลุกผู้คนสรรพสัตว์ให้ตื่นจากภวังค์นะครับดำเนินชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยหนักนะครับหรือว่าเจอเวรเจอกรรมเจอคนปองร้ายอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความรุ่งโรจน์ความปลอดภัยนะครับดวงคนวันจันทร์ในเดือนนี้จึงต้องบอกว่าถึงคราวที่ชะตาฟ้าเปิดให้ชีวิตมีความสุขความสบายมากขึ้นนะครับจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นความสุขเรื่องราวที่ชุ่มชื่นหัวใจนะครับหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะครับอะไรที่เคย คิดลงคิดลบทำแล้วท้อทำแล้วลำบากชวนให้เหนื่อยใจหรือว่ารู้สึกเหมือนทำแล้วหนทางมันยาวไกลทำไมมันยังไม่สำเร็จสักทีทำไมมันเป็นไปไม่ได้สักทีเดือนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าสิ่งที่คนวันจันทร์มุ่งมั่นตั้งใจไว้จะสำเร็จสมปรารถนาหรือว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนั่นเองครับ นะโอ้ดวงดีจังเลยนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็ขอเพียงแค่สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเป็นบุญเป็นกรรมที่เราเคยทำมาไม่ใหญ่เกินกรรมเนี่ยจะสำเร็จทุกอย่างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนหมอมิ้น confirm ครับนะครับด้านการงานนะสถานการณ์ดูเหมือนจะถดถอยจากไพ่ของเฮอร์มิสนะครับแต่ว่าทำไปทำมานะดวงไพ่ดีหลายใบเนี่ยไอสิ่งที่เราเหมือนถอยไอสิ่งที่เราเหมือนจะปล่อยมือไอสิ่งที่เราคิดว่าร้ายเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นดีครับนะบางคนเนี่ยอาจจะโดน ลดยศถาบรรดาศักดิ์เกษียณไม่มีตำแหน่งไม่มีหัวโขนแล้วลดบทบาทหน้าที่แล้วแต่ในทางหนึ่งเรากลับรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับมันเหมือนแบบเราไม่ต้องแบกภาระแล้วนะมันกลับเป็นอารมณ์แบบนั้นไปนะครับร้ายจะกลับกลายเป็นดีครับนะแม้กระทั่งการเรียนการสอบก็มาถึงจุดที่ ทำแล้วเสร็จได้พักได้ปล่อยไปตามเรื่องตามสภาพตามยถากรรมนะครับแล้วก็ในสังเกตนะครับไพ่พระมีสองใบนะครับสองใบนี้ นะเป็นไพ่ของฤาษีผู้ทรงศีลหรือว่าผู้รู้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมองได้ด้วยว่าเดือนนี้คนวันจันทร์ มีโอกาสที่จะเรียกว่าเข้าใจชีวิตทั้งสุขทั้งทุกข์ในช่วงห้วงเวลาที่ผ่านมาได้มากขึ้นเรียกว่าผ่านบทเรียนชีวิตจึงเห็นชีวิตแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ นะเดือนนี้คนวันจันทร์จะมีเหตุการณ์ให้ทำบุญใหญ่หรือว่ามีคนมาชักชวนให้ร่วมบุญนะครับหรือว่าได้เข้าไปร่วมกับพิธีกรรมที่ดีที่เป็นมงคลขอให้คนวันจันทร์อย่าพลาดโอกาสนะครับต้องเข้าร่วมนะครับต้องทำบุญสะสมไว้จะได้หนุนนำให้เฮงๆปังๆยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับและไพ่ที่ดีมากๆคือไพ่ใบนี้ นะครับหนึ่งเหรียญนะครับไพ่แห่งความโชคดีไพ่แห่งการได้สิ่งดีๆโอกาสทางด้านการเงินการทองการได้รับโชคลาภโอกาสช่องทางแห่งการหาเงินใหม่หรือว่าได้รับส่วนแบ่งได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับการลงทุนในช่วงนี้เรียกว่าสามารถลงได้ ทำอะไรเรียกว่าเห็นกำไรพอมีกำไรนะครับรวมถึงโชคลาภทางการเงินได้ด้วยหรือว่ามีช่องทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาจากที่ตึงๆมาตลอด สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้ คราวนี้จะเรียกว่ามีโชคเป็นของคนวันจันทร์บ้างบ้างแล้วนะครับก็ขอให้ ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะว่ายามที่เราลำบากเนี่ยหาคนช่วยเรายากเหลือเกินพอมีก็อย่าไปใช้จ่ายกับเพื่อนกับฝูงไว้เก็บไว้ยามจำเป็นของตัวเองมากหรือว่าอย่าไปซื้อของที่มันไร้สาระมากจนเกินไปอาร์ตทงอาร์ตทอยนะครับ พักก่อนนะครับเดี๋ยวราคามันจะเริ่มตกแน่นอนนะครับ นะแล้วก็เรื่องอย่างนี้ถ้าเป็นนักธุรกิจหรือว่าคนค้าคนขายจะมีการขยับขยายงานธุรกิจการ up เงิน up skill ใหม่เพิ่มขั้นเพิ่มตำแหน่งในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะครับจาก นะ ดีอะนะครับ แต่อ่านี่พอมองอย่างนี้ มันเป็นไพ่เป็นที่เป็นเป็นเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงนะ บางทีเรื่องเงินกำลังดีนะแต่เรื่องงานหรือว่าเรื่องของ บางอย่างอะเราได้มาหรือว่าเอ่อเราทำรุดหน้าไปแล้วแต่จะเจอคนประเภทแบบ ความหัวโบราณความคิดเห็นที่มันวินเทจเก่าๆของผู้ใหญ่บางคนนะครับเราอาจจะต้องใช้ความใจเย็น นะนิดนึงนะเพื่อเงินเพื่อลาภยศนะครับอะไรมันจะได้กลับร้ายกลายเป็นดีอย่างที่บอกนะ นะครับ อ่ะ อ่าอีกเรื่องงานนิดนึงไพ่เฮอร์มิสเนี่ยนึกออกพอดีนะครับว่าบางทีมันอาจจะเจอ เอ่อเจอมรสุมในเรื่องของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนนู้นคนนี้ไม่ต้องคิดมากครับสิ่งที่คุณเป็นอ่ะดีอยู่แล้ว นะครับบางทีเราไปนึกไปคิดไปเองการเงินก็กำลังดีเพราะฉะนั้นอย่า อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดอะไรเยอะ นะครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยจะมีการติดต่อประสานงานกับ คนใหญ่คนโตหรือว่าระบบราชการเพื่อดีลงานได้ด้วยนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับได้รับแรง เอ่อเขาเรียกว่าพลังบวกจาก จากเขาเรียกว่า จากคนที่ใหญ่โตกว่า นะครับ นะ แต่ว่า บางทีมันก็อาจจะเจอ ในเรื่องของการที่มีคนอิจฉาริษยาบ้างเนาะไพ่เฮอร์มิส นะครับก็ ปล่อยครับทุกอย่างเราสวดมนต์เราตั้งมั่นอยู่ในจิตดีๆทำดีๆกำหนดจิตดีๆนะครับไม่ฟุ้งซ่านท่านจะผ่านไปได้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคนวันจันทร์ได้ไพ่พระเยอะ นะครับคนที่สนใจในเรื่องของการศึกษาเรื่องของศาสนาเรื่องของธรรมะจะก้าวหน้าเจอเกจิเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับพัฒนาเจริญทางธรรมนะ แต่ถ้าด้านความรักนะครับไพ่พระสังฆราชแบบนี้เป็นสัจธรรมครับ นะเงินดีงานมีโอกาสดีด้วยร้ายจะกลายเป็นดีแต่ความรักเนี่ยเรียกว่าถึงแก่กรรมถึงแก่วาระครับบางถึงแก่กรรมถึงแก่วาระอย่างเงี้ย ผมพูดไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเลิกกันอย่างเดียวนะแต่บางอ่ะ อธิบายอย่างนี้แล้วกันบางคู่เนี่ยมันหมดบุญหมดกรรมกันมันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องแยกจากคือมีความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสถานะ เรื่องของความรักที่มันชัดเจนที่มันห้ามกันไม่ได้ นะครับเป็นไปตามกรรมเก่าที่ทำร่วมกันมา ครับกรรมมันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีใช่ไหมนะครับไพ่แบบนี้ถ้าเป็นกรรมดีที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องของการอ่าขยับขยายในเรื่องของครอบครัวบางคู่ก็ คบหาคุยดูใจกันมานานก็ถึงเวลาเปิดตัวอะไรอย่างนี้หรือว่ามีการแต่งงานมีงานบุญหรือว่ามีการคบกันแบบเปิดเผยได้ซึ่งคนวันจันทร์เนี่ยรู้อยู่แก่ใจแล้วว่า สถานะความคิดความรักของตัวเองตอนนี้กำลังไปในทิศทางไหนใครอยู่ในทิศทางที่ดีก็หมอมิ้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่อยู่ในวาระที่จะต้องต้องจากกันนะครับก็ขอให้เข้าใจว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อไปต่อเนาะส่วนคนโสดนะครับมีโอกาสที่คนอาวุโสอายุเยอะกว่าแตกต่างกันหลายๆปีเนี่ยเข้ามาคบหาดูใจกันได้นะครับแต่มองดูแล้วคนวันจันทร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความรักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะมุ่งไปหาความสุขในด้านอื่นก่อนนะครับสิ่งที่ไพ่แนะนำในรอบเดือนนี้ก็คือการไปดูแลผู้มีพระคุณนะครับไปอาบน้ำท่านกับล้างเท้าท่านขอขมาสิ่งที่เราเคยทำร้ายเขาด้วยกายวาจาใจนะครับก็ไปขออโหสิเขาก็จะยิ่งเสริมดวงนะครับใครคิดร้ายกับเรานะมีแน่นะครับแต่ดวงเราดีอยู่มันก็เลยศัตรูก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ช่างเขาครับนะใครจะสร้างศัตรูก็ช่างเขาเราไม่สร้างนะครับ นะถ้าเรื่องความเชื่อนะถ้ารู้สึกไม่ดีตอนไหนก็ อาบน้ำมนต์หรือว่าไปหาน้ำรดน้ำมนต์ตามวัดก็ได้นะครับทำบุญเกี่ยวกับน้ำทำบุญในวัดที่กันดารเกี่ยวกับน้ำนะครับมูลนิธิที่เกี่ยวกับน้ำสร้างบ่อน้ำ บาดาลให้ชาวบ้านนะครับหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับโรคเลือดโรคน้ำหนองนะครับเพื่อเสริมดวงให้ตัวเองเฮงๆปังๆมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับก็สรุปว่าเดือนนี้เนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยดีในหลายๆแง่เลยแม้แต่เรื่องที่เรามองว่าไม่ดีมันจะกลับกลายเป็นดีด้วยนะครับราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองคนวันจันทร์โชคดีมากครับอ่ะ ถือว่าดวงดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับส่วนใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวเนี่ยก็ติดต่อมาที่มิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับเดือนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานั้นมีคุณค่าเป็นประโยชน์กับคุณช่วยกด Subscribe กดติดตามหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดแชร์ กดคอมเมนต์ แนะนำอะไรก็ได้ครับ ทุกคำแนะนำผมจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ และใครที่อยากจะสนับสนุนผมสามารถเปย์ให้ผมได้ตามช่องทางของระบบเลยครับ หรือส่งให้ผมได้ตรงๆตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้ เพื่อให้ผมมีกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการฝึกฝนวิชาความรู้ให้เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ให้ค่าครูกันได้ตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่เลยนะครับ ใครเปย์มาขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ดวงดีๆนะครับผม ขอบคุณครับ